เพื่อนวันนี้มาพบกับสะใภ้อุบลแชลแนลอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะมาเจอกันบ่อยๆหน่อยนะคะ พยายามจะแบบว่าลงคลิปบ่อยๆ พยายามอยากจะลงให้ได้ทุกวันนะคะเพื่อนๆ มีเรื่องตลกเรื่องหนึ่งอยากมาเล่าให้เพื่อนๆฟังมาก <laughs> คือทุกวันนี้ยังอาย ยังอายตัวเองอยู่นะคะ ไปซื้อน้ำมันที่เกาหลี อ่า มันจะเป็นมาร์ทยี่สิบห้าใช่ไหม เออ คล้ายๆเซเว่นบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ แต่อันนี้สาน่าไม่รู้ว่าเข้าใจถูกไหม ก็คือน่าจะเป็นแฟรนไชส์ของเกาหลีเองเลย เซเว่นก็มีนะ แต่ว่ามันต้องอยู่แบบในที่ปั๊มใหญ่ๆ หรือในตัวเมืองอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าที่สาอยู่ไม่ได้เมืองมากใช่ไหมอ่าแล้วทีเนี้ยมันจะมีไอมาร์ทยี่สิบห้าเนี้ยค่ะ เป็นมินิมาร์ทเล็กๆ เหมือนเซเว่นบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ เหมือนบิ๊กซีมินิอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ แล้ววันนั้นจะทอดไข่ วันนั้นเป็นวันแรกที่เข้าไปโรงงานแล้วเถ้าแก่ยังให้พักผ่อนอยู่ เพราะว่าเราเดินทางมาไกลใช่ไหมเพื่อนๆ อ่ะก็เลย ไม่มีอะไรกินเลยอ่ะ แล้วก็ไม่เห็นคนเก่าอ่ะ พี่แบบคนเก่าที่ทำงานอยู่ในนั้นอ่ะ ไม่เจอใครเลยแล้วหิวข้าวมาก นั่งรถจากมูอันมาหยางซานประมาณ ครึ่งวันน่ะ แต่ตอนนั้นสาเดินทางตอนกลางคืนไง ประมาณตีสามตีสี่หัวรุ่งบ้านเราใช่ไหม ก็จะไปถึงนู่นเที่ยงกับกับบ่ายสองวันนั้นอะเออกับบ่ายสอง แล้วสาก็เลยแบบอุ้ยหิวข้าวอะไรก็ไม่มีเจอพี่คนเก่าก็ไม่เจอ ทีเนี้ยไปจะกินข้าวจะเปิดหม้อหุงข้าวเถ้าแก่บอกแหละว่ามีข้าวใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเปิดหม้อหุงข้าวไม่เป็น <laughs> ความโง่อะทุกคน คือมันเป็นภาษาเกาหลีล้วนๆเลย อืม แล้วทีเนี้ย อ่ะข้างหน้ามีหมาดนี่ว่าอ่ะเดินออกไป ได้ไข่มาหนึ่งแพ็คประมาณสามพัน สามพันเจ็ดหรือสามพันห้าวอนก็ไม่แน่ใจแล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยมันมีสิบฟองแพงมาก แต่ความที่เราไม่มีอะไรจะกินนะทุกคนเราก็ต้องซื้อก่อนใช่ไหมคะ อ่ะได้ไข่มาแล้วก็ได้น้ำมัน เอออยากได้น้ำมันพืช <laughs> ไปหยิบน้ำ <laughs> น้ำส้มสายชูเกาหลีทุกคน เดี๋ยวสาจะไปหาภาพ มาให้มาติดมาแปะไว้ให้นะทุกคน โง่มากคือโง่แบบ ทุกวันนี้พูดก็ยังขำแล้วแบบก็เลยเล่าให้พี่ๆเขาฟังนะพออีกวันหนึ่งเจอพี่ๆเขาไม่มีน้ำมันอ่ะ กินไข่ดาวน้ำกินไข่ต้มกัน เออไม่ใช่ไข่ดาวน้ำกินไข่ต้ม <laughs> ตอนแรกอะเอาลงกระทะเปิด คือทุกคนมันเป็นภาษาเกาหลีหมดเลย แล้วเราไม่รู้ว่าไหนน้ำมันพืช มันไม่มีภาษาอังกฤษเลยนะ ถ้าภาษาอังกฤษออยคือเราจะรู้ทันทีใช่ไหม แต่ถ้าว่าแบบน้ำส้มสายชูอะคือเราจะรู้เลยอะทุกคน แต่มันเป็นแต่ภาษาเกาหลี คือเกาหลีเขาจะใช้ของบ้านตัวเองกันใช่ไหมเออ นี่ก็แบบ มาด้วยความโง่เลยแล้วก็ซื้อไส้กรอกมาซื้อคือในมาร์ทนี้ทุกคนถ้าไปเที่ยวเกาหลีแนะนำว่าแบบ แพงหน่อยนะ เข้ามาร์ทใหญ่ๆมินิมาร์ทใหญ่ๆเลยจะดีกว่านะคะ จะถูกกว่า เหมือนปูอัดอะไรอย่างเงี้ย แพงแพงมาก ขนมอ่ะ เหมือนเราซื้ออยู่สามพันหกใช่ไหม อันนี้ก็จะประมาณสามพันเจ็ดหรือสามพันแปดเลย โซโซจูอยู่มาร์ทราคาหนึ่ง มาร์ทใหญ่อีกราคาหนึ่งอะค่ะ คือ จะแพงกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ อ่า แล้วทีเนี้ย เปิดขวด <laughs> กำลังจะเจียวไข่หิวข้าวมาก เทลงกระทะชู้ดังแบบฮะ ทำไม แล้วสักพักหนึ่งอ่า มันระเหยใช่ไหมเพื่อนๆ แล้วมันก็ได้กลิ่นเปรี้ยวๆ ฮะ <laughs> ทำไมกินเหมือนน้ำส้มสายชูเลยวะ <laughs> ทีนี้อ่ะ ขำตัวเองทุกคน อ่า ไปเปิดฝาอีกรอบ แล้วก็เทออกใส่ถ้วยเล็ก แล้วก็ชิม โอ้ my god น้ำส้มสายชู ที่เป็นน้ำส้มสายชูหมัก ดูแล้วใช่ไหม มันก็แบบเป็น น้ำส้มสายชูจากแอปเปิลอะไรนี่แหละสักอย่างจำไม่ได้ โป๊ะแตกนะคะ ได้กินไข่ต้มสรุปวันนั้นจะได้กินไข่เจียว ค่ะนี่ก็เป็นแล้วทีเนี้ยก็เลยเล่าให้พี่ที่ทำงานใช่ไหมวันรุ่งเช้าขึ้นพี่ก็เลยเฮ้ยทำไมไม่เอาของเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยในห้องครัวก็มีอยู่ก็ใช้ก่อนได้เลยไม่มีไม่เป็นไม่เป็นไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็เลยแบบเออพากันขำแกเลยบอกว่าคนที่มาเกาหลีส่วนมากก็ต้องแบบ ซื้ออย่างนี้ผิดกันหมดแทบทุกคนเพราะว่ามันเหมือนกันมากแล้วก็มันก็ตั้งใกล้กันอีกก็เลยแยกแยะไม่ออกว่าอันไหน olive oil หรือว่าน้ำส้มสายชูเนาะ ก็ เป็นเรื่องที่ขำขันกันไปค่ะทุกคน แล้วทีเนี้ยกว่าสาจะได้ไปมาร์ทมันก็อาทิตย์นึงใช่ไหมก็ยืมไข่พี่เขากินอะ แล้วก็ซื้อของในมาร์ทบ้างมากินเพราะว่าอีกพอครบอาทิตย์หนึ่งเถ้าแก่เขาก็พาไป มินิมาร์ทไม่ทันอาทิตย์หนึ่งมั้งสาก็บอกว่าเออเนี่ยเถ้าแก่ไม่มีกับข้าวกินอะไรประมาณเนี้ย คือฉันพาฉันไปมาร์ทหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออแกก็พาไปซื้อนะเมื่อกี้ก็ยืมไข่พี่เขากินแบบเป็นครึ่งครึ่งแผงก่อนอะ เพราะว่าเราไม่มีกับข้าวอะไรก็แบบว่าเกรงใจเนาะก็ไม่ไม่ได้อะไรมากมายนั่นแหละค่ะเพื่อนๆก็ ไปเกาหลีใครที่ไปทำงาน อย่าลืม <laughs> อย่าซื้อน้ำส้มสายชูมาเป็นน้ำมันนะทุกคนดูดีๆเดี๋ยวสาจะไปหาภาพมาแปะติดไว้ให้นะว่าระหว่างน้ำส้มสายชูกับน้ำมันหน้าตาที่เกาหลีส่วนมากจะเป็นยังไง